เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องดราม่ากรณีครูสอบได้ที่หนึ่งแล้วชื่อมันหายไป นะครับ เป็นข่าวมาหลายวันแล้วแล้วก็เป็นข่าวที่ไวรัลมากจริงๆผมก็ไม่อยากจะไป พูดเรื่องนี้เท่าไหร่แต่เห็นเป็นเรื่องดังก็เลยอยากจะบอกงี้ นะการประกาศผลสอบว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองเนี่ยเหมือนผมเรียนจบเนติบัณฑิตเนี่ยโอ้กว่าเขาจะตรวจข้อสอบเขาต้องมีคณะกรรมการมีอะไรต่างเยอะ นะแล้วก่อนที่จะมาประกาศเนี่ยเขาต้องผ่านการตรวจสอบหลายหน่วยงานนะ นะหลายหลายแผนกหลายอะไรต่างแล้วก็เอาคนที่มีอำนาจสูงสุดเซ็นชื่อ เป็นคนประกาศ ดังนั้นกระบวนการที่มีการประกาศผลสอบผิดพลาดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นได้สามอย่างหนึ่งมีการทุจริตต่อหน้าที่ นะครับอันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงมากคราวนี้จะไปกล่าวหาใครว่าทุจริตเนี่ยมันก็ต้องมีพยานหลักฐาน เพียงพอที่จะรับฟังได้ว่ามีการทุจริตแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นอันนี้คือหลักกฎหมายจะต้องนำสืบให้ได้ว่าเฮ้ย นะการประกาศผิดเนี่ยมันเปลี่ยนตัวนะเอาญาติพี่น้องของคณะกรรมการหรือคนใหญ่คนโตในส่วนราชการมาแทนจะสืบได้ไหม นะครับมีการแก้ไขข้อสอบอะไรเงี้ยจะสืบได้หรือเปล่ามันก็ต้องเอากระดาษคำตอบ นะเอามาตรวจสอบอย่างของเนติบัณฑิตที่ผมเรียนจบมาเนี่ยเขามีวิธีการตรวจสอบนะเวลาคณะกรรมการเนี่ยที่ตรวจข้อสอบไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคุณกำลังตรวจข้อสอบใครเพราะมันไม่มีชื่อ มันเป็นรหัสหมดเนี่ยผมจบเนติบัณฑิตมาเนี่ย นะเอ่อเวลาเขาตรวจข้อสอบเขาไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคน นักเรียนคนนี้เป็นใคร นักศึกษาเป็นใครไม่รู้เลยนะ นะมีมาตรฐานสูงพอหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเขาถึงมา เอารหัสมาถอดอีกทีถึงจะรู้ว่าเป็นใคร นะครับนะเพราะฉะนั้นมาตรการในการตรวจสอบข้อสอบ นะตรวจสอบความถูกต้องมันผ่านหลายขั้นตอนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง มันประกาศออกมาได้ก็เลยมีคำถามว่าเป็นการทุจริตหรือไม่ก็ต้องมีพยานหลักฐานนะถ้าไม่มีพยานหลักฐานไปกล่าวหามาเขาก็จะฟ้องกลับ เพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นว่าเขาทุจริตก็ต้องระวัง ยิ่งมีความรู้ทางด้านกฎหมายเป็นทนายเป็นอะไรต่างเนี่ยต้องระวังเดี๋ยวจะโดนฟ้อง นะครับอันที่สองเป็นเรื่องความบกพร่อง อ่ะไอ้ความบกพร่องนี่ก็อ่าอาจจะตักเตือนก็ได้ นะเป็นความผิดเล็กน้อยก็ตักเตือนก็ไม่มีอะไรนะเป็นเรื่องของวินัย นะครับอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องที่ว่า นะ ทำทำงานเนี่ยผิดขั้นตอนฝ่าฝืนระเบียบ ต้องทำหนึ่งสองสามตามโปรโตคอลที่กฎหมายกำหนดไม่ทำ อันนี้เขาเรียกว่า นะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นะครับก็ถ้ามีเจตนา นะเพื่อให้เกิดความเสียหายเป็นพิเศษแก่ คนที่คนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ย ถ้ามีเจตนาพิเศษนะทำไปเนี่ยเพื่อเจตนาจะให้เขาเสียหายอะ ทำให้ชื่อเขาหายไปอันนี้ก็ติดคุกนะมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะ ก็มีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปีเพราะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนมีคนสนใจจำนวนมากก็คือสรุปง่ายๆมันมีสามแนวทาง เมื่อวานนี้ผมคุยกับตำรวจคนหนึ่งเขาโทรมาเขาบอกว่าพี่เดครับผมดูการตรวจสอบเรื่อง การประกาศประกาศผลสอบผิดเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆเวลาเขายึดเนี่ยไม่ใช่ยึดเฉพาะกระดาษคำตอบ ไม่ได้ยึดเฉพาะ เขาบอกว่ายึดเฉพาะกระดาษคำตอบอะไรไปทำไมไม่ยึดคอมพิวเตอร์ไปด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมีการแก้ไขข้อมูลลบข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในเครื่องสามารถที่จะขุดขึ้นมาได้ นะไปกู้ไฟล์กู้อะไรขึ้นมาได้ต้องยึดคอมพิวเตอร์ไปด้วยเขาว่านะ นะครับเราก็ไม่รู้นะครับเรื่องนี้ใครผิดใครถูกนะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องอะไรที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยมันก็เกิด เพราะระบบประเทศไทยมันห่วยแตกหรือเปล่านะฮะเมื่อเช้านี้ดูข่าวครับชื่อนามสกุลซ้ำกัน นะฮะ แล้วต้องไปติดคุกติดตารางนะนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมดูแล้วรู้สึกจะมีข่าวนะชื่อนามสกุลซ้ำกัน นะเออนะนะ นะครับ ชื่อนามสกุลซ้ำกันนะแปลกนะ ผมเคยเจอหลายคนประเทศเรานี่แปลกนะมันยังไงไม่รู้ นะระบบคอมพิวเตอร์ก็มีอะไรก็มีคนที่ชื่อซ้ำกันเนี่ยก็ต้องไปแก้ไขไม่ใช่ปล่อยไปเรื่อยไป นะ เนี่ยแล้วทำไมเขาก็ต้องกลายเป็นถูกดำเนินคดีบ้างอะไรบ้าง อืม ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะนะครับอืม อืม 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 นะครับชื่อนามสกุลซ้ำกันเนี่ยแล้วทำให้ต้องเป็นคดีความเนี่ยครับเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันจะต้อง แก้ไขปัญหานะผมว่าเขารู้อยู่แล้วนะกระทรวงมหาดไทยแต่ทำไมเขาไม่ทำก็ไม่รู้ ชื่อนามสกุลซ้ำกันทั้งชื่อทั้งนามสกุลซ้ำกันมีเยอะนะ นะครับนะนะครับอย่างลูกน้องผมนะชื่อนายสุรชัยจันทรภักดีเนี่ยก็ไปไปซ้ำกับคนที่เป็นสสก็มี หลายคนนะครับยิ่งแซ่นะซ้ำกันเยอะเลยแต่รัฐบาลไม่แก้ไข นะครับพอชื่อซ้ำเนี่ยบางทีเนี่ยอ่ะออกหมายจับมาพอไปเจอตัวคุณชื่อนี้เปล่าจับเลย กำลังเดินทางขึ้นเครื่องไปยุโรปเอ้าเดชากิติวินันท์ไปซ้ำกับโจรเอาซวยเลยอย่างเงี้ยก็ นะเขาก็เอาหมายจับมาจับ แทนที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานไปเที่ยวไปอะไรก็ไม่ได้เสียหาย กว่าจะสู้คดีเสร็จไปไงหมดค่าทนายไปล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องแก้ไขนะฮะ ขนาดออกหมายจับอะไรต่างๆเนี่ยยกเลิกไปแล้ว ผมเคยมีเรื่องกับคุณอัจฉริยะเพื่อนผมเนี่ยศาลสมุทรปราการออกหมายจับสองหมาย นะครับปรากฏผมเดินทางไปเที่ยวยุโรปไปถึงไปถึงตมสนามบินสุวรรณภูมิบอกเอาพี่เด พี่เดมีหมายจับนะผมบอก ผมบอกว่าอะไรผมบอกว่า เขาเพิกถอนหมายจับไปแล้วผมไปมอบตัวและปัจจุบันอัยการก็สั่งไม่ฟ้องไปแล้ว โชคดีนะครับ ตำรวจตมเนี่ยเขารู้จักผมเขารู้ว่าเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับเขาก็คุยกันไปก็ผมก็โทรคุยกับอัยการอัยการก็บอกว่ามันสั่งไม่ฟ้องไปแล้วแต่ปรากฏว่าอะไร การเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างตำรวจ อัยการศาลเนี่ย มันเอ่อเขาเรียกอะไรมันไม่ทันทีทันใด ศาลยกฟ้องไปแล้วยัง ยังมีหมายจับอยู่ก็มี เอฟ ซี ผมทำงานอยู่อังกฤษผู้หญิงนะมีคดีหมิ่นประมาท นะถูกจับที่ ที่สุวรรณภูมิ พอถูกจับเสร็จแล้วก็ไปมอบตัวที่สน.หัวหมาก เพิกถอนหมายจับไปแล้วต่อมาคดียกฟ้องแล้ว เวลาจะเข้าออกนอกประเทศยังเจอหมายจับอยู่เลยนี่คือเนี่ยประเทศไทยอ่ะ จริงๆแล้วผมจะอยากจะฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับอยากจะฟ้องนะแต่ก็ขี้เกียจ นะก็ไม่รู้จะฟ้องกันทำไม นะเพราะว่าอะไรเพราะมัน ไม่รู้ยังไงทำไมมันช่วยเหลือเกินอันนี้ผมเล่าให้ฟังอันนี้เจอกับตัวเองเลยเนี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยผมไป หนึ่งหนึ่งตุลาเนี่ยผมเดินทางไปญี่ปุ่น เจ็ดวันนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีผมเดินทางไปจีนอีกเจ็ดวันผมก็ไม่รู้แม่งก็จะมีหมายจับใครก็ นี่ประเทศไทยนะแล้วคนที่โดนแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยลองไปถามตำรวจตม นะครับที่สุวรรณภูมิไปถามก็ดูเยอะ ผมเนี่ยโดนบ่อยเพราะผมเดินทางไปต่างประเทศบ่อยโดนบ่อยครับ เดินบ่อยมาก โดนล็อกที่ตมแต่ส่วนใหญ่ก็ตำรวจส่วนใหญ่มันก็ ก็ไม่มีใคร อ่า เอ่อ ตำรวจส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักพี่เดหมดเข้าไปก็เขารู้จักพี่เดมันก็ไม่มีปัญหาแล้วคุยกันได้แต่ถ้าเกิด ไม่ใช่คนดังอย่างพี่เดแม่งก็ล็อกอยู่งั้นน่ะ ไม่ได้ออกต่างประเทศค่าตั๋วเครื่องบินก็ต้องจ่ายงานก็เสียหายนะครับเนี่ยแบบเนี้ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรับผิดชอบไหม นะครับนะ นะครับต้องประสานงานกับศาลต้องลงข้อมูลให้มันไวและถูกต้องด้วยเสียเวลาเวลา นะแล้วอายก็ด้วยบางทีไปโดนล็อกเอ้าพี่เดมีหมายจับไอ้คนแม่งก็มองกันเอ้าพี่เดไอ้ห่ามึงเป็นโจรไปแล้วหรืออะไรเงี้ยเสียหายนะ อันนี้ก็ฝากนะครับอืม นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครโดนอย่างนี้ก็ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกค่าเสียหายได้ นะแต่อย่าไปฟ้องดำเนินคดีกับพวกตำรวจชั้นผู้น้อยเลยเขาไม่รู้หรอกเขามีหน้าที่ทำตามคำสั่ง เขาบอกว่าถ้าพบก็ปุ๊บก็ต้องล็อกไว้ นะครับเออล็อกไว้นะครับต้องขึ้นเครื่องไม่ทันแล้วทำไงนะ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ